ครับวันนี้ก็จะมาเล่าเรื่อง ตัวจริงนิยายอุ้ยเสี่ยวป้อตอนที่1ฮ่องเต้ซุ่นจื้อออกบวช ไหนๆก็เป็นตอนแรกนะครับขออธิบายนิดนึงนะครับอุ้ยเสี่ยวป้อเนี่ยเป็นคำแต้จิ๋วนะครับจีนกลางนั้นอ่านว่าเว่ยเสี่ยวเป่า แต่นิยายจริงๆนั้นไม่ได้ชื่ออุ้ยเสี่ยวป้อหรือเว่ยเสี่ยวเป่าครับ ชื่อนิยายจริงๆนั้นชื่อลู่ติ๋งจี้นะครับแปลว่ากวางกับกระถางธูป3ขาครับตัวแรกที่แปลว่ากวางนั้นบางคนอาจจะแปลว่าอำนาจที่ทุกคนไล่ล่านะครับแต่บางคนนั้นอาจจะแปลว่าตัวอุ้ยเสี่ยวป้อเองนะครับที่ไม่มีแรงจะไปสู้กับใครครับคอยหนีอย่างเดียวนะครับก็คือเป็นกวางนั่นเองครับตัวหลังนั้นแปลว่ากระถางธูป3ขานั้นโดยทั่วไปนั้นคนจีนมักจะหมายถึงการก่อตั้งสถาบันอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับเมื่ออ่านเนื้อเรื่องไปประกอบกันแล้วนะครับชื่อเรื่องจึงควรจะแปลว่าอุ้ยเสี่ยวป้อกับการก่อตั้งราชวงศ์ชิง หลายคนนั้นอาจจะเรื่องนิยายเรื่องอุ้ยเสี่ยวป้อนั้นมันไม่เกี่ยวข้องกับการก่อตั้งราชวงศ์ชิงเลยนะครับมันเป็นเนื้อหาในยุคของคังซีแล้วนะครับคังซีนี่เป็นรัชกาลที่4ของราชวงศ์ชิงด้วยซ้ำนะครับ ครับแต่ว่าเรามาดูของจริงกันดีกว่านะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเชื่อมโยงกันหมดเลยนะครับในช่วงราชวงศ์ชิงตอนต้นครับมันเกี่ยวข้องกับเนื้อเรื่องอุ้ยเสี่ยวป้ออย่างแยกกันไม่ออกเลยนะครับแล้วเรามาดูกันด้วยนะครับว่าทำไมนะครับกิมย้งหลังจากนิยายเรื่องสุดยอดเรื่องนี้นะครับเขาถึงได้ชื่อว่าเสื้อสวรรค์ไร้ตะเข็บนะครับเขาตัดต่อได้เนียนมากเลยนะครับเอาละครับตอนแรกก็เสนอตอนว่าฮ่องเต้ซุ่นจื้อออกบวชนะครับ ฮ่องเต้ซุ่นจื้อนะครับถือเป็นรัชกาลที่3แห่งราชวงศ์ชิงโดยได้รับตำแหน่งต่อจากนูเหอฮาชื่อนะครับและหวงไทจีครับ แต่ในบางครั้งจะนับพระองค์เป็นปฐมกษัตริย์แห่งราชวงศ์ชิงเลยทีเดียวเนื่องจากเป็นฮ่องเต้ชาวแมนจูคนแรกที่ได้ประทับในพระราชวังต้องห้ามที่กรุงปักกิ่ง หรือได้ครองแผ่นดินจงหยวนโดยสมบูรณ์แบบนะครับซึ่งถือเป็นการสิ้นสุดราชวงศ์หมิงอย่างแท้จริง ซุ่นจื้อนั้นเป็นโอรสของหวงไทจีนะครับในปีคริสตศักราชที่ 1643 ฮ่องเต้หวงไทจีนั้นสวรรคตทำให้ซุ่นจื้อนั้นได้ครองราชย์ตั้งแต่อายุเพียง6ขวบความจริงยุคนั้นนะครับธรรมเนียมของแมนจูไม่มีการสืบรัชทายาทนะครับแต่ใช้ระบบสภาครับในการคัดเลือกผู้ควรได้รับตำแหน่งต่อไปครับเพิ่งจะมีการแต่งตั้งรัชทายาทในสมัยของฮ่องเต้คังซีเท่านั้นนะครับทำให้เซี่ยวจวงที่เป็นฮองเฮาของหวงไทจีนั้นได้เลื่อนศักดิ์ขึ้นมาเป็นไทเฮาโดยมีตัวเอ๋อกุลนะครับที่มีศักดิ์เป็นลุงน้องชายต่างแม่ของหวงไทจีครับเป็นผู้สำเร็จราชการตัวเอ๋อกุลเนี่ยครับได้พยายามยึดกุมอำนาจทั้งหมดเอาไว้ครับโดยควบคุมกองทัพกองธงไว้ถึง3กองธงขณะที่ฮ่องเต้นั้นคุมไว้แค่เพียงแค่2กองธงเท่านั้นซึ่งตัวเอ๋อกุลเนี่ยนะครับนับว่าเป็นบุคคลที่มีอิทธิพลอย่างมากอีกทั้งเดิมยังมีสิทธิ์ที่จะได้ขึ้นครองราชย์อีกด้วยแต่ทว่าอำนาจของตัวเอ๋อกุลนั้นถูกคานจากพระนางเสี่ยวจวงไทเฮาครับ ขณะที่ฮ่องเต้ซุนจื้อนั้นถูกบังคับให้แต่งงานกับฮองเฮาคนหนึ่งที่ถูกชักใยโดยเอ๋อกุลด้วยนะครับ กระทั่งปีคริสตศักราชที่ 1650 มั่วเตอเอ๋อกุลเนี่ยครับเสียชีวิตลงครับซุนจื้อนั้นก็เริ่มหลุดพ้นจากอำนาจการเป็นหุ่นเชิดครับได้ประกาศราชโองการยกเลิกตำแหน่งบรรดาศักดิ์ริบทรัพย์ทั้งหมดของโตเอ๋อกุลเป็นการลงโทษในข้อหาใช้อำนาจบาตรใหญ่ในขณะที่ยังมีชีวิตอยู่นอกจากนั้นยังลือกันว่ามีการขุดศพของโตเอ๋อกุลขึ้นมาทำการตีด้วยไม้และโบยด้วยแส้อีกด้วยนะครับคือตัวเอ๋อกุลเนี่ยครับเป็นคนสำคัญในการล้มอำนาจของราชวงศ์หมิงมาเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเนี่ยก็ถือว่าเป็นบุคคลสำคัญนะครับของราชวงศ์ชิงนะครับ ประเด็นสำคัญในชีวิตของซุนจื้อนั้นคือการที่ซุนจื้อนั้นหันมาทุ่มเทให้กับความรักให้กับพระมเหสีตงเอ๋อนะครับเล่าขานกันว่าพระมเหสีตงเอ๋อนั้นเดิมเป็นน้องสะใภ้ของซุนจื้อนั่นเองนะครับแต่ตงเอ๋อนั้นมีความสนิทสนมใกล้ชิดกับซุนจื้อมากกว่า ฮ่องเต้ซุนจื้อจึงได้แต่งตั้งตงเอ๋อเนี่ยครับเป็นพระสนมของตนหลังจากเป็นพระสนมของซุนจื้อได้1ปีในปีคริสตศักราชที่ 1657 พระมเหสีตงเอ๋อก็ได้กำเนิดพระโอรสซึ่งเดิมจะได้รับการแต่งตั้งเป็นรัชทายาททว่าพระโอรสองค์นี้กลับเสียชีวิตไปในขณะที่มีอายุเพียงแค่100 กว่าวันเท่านั้นเองทำให้พระมเหสีตงเอ๋อตรอมใจและสิ้นพระชนม์ในวัยแค่21ปี การเสียลูกและเสียเมียรักในเวลาไล่เลี่ยกันเวลานั้นทำให้ฮ่องเต้ซุนจื้อนั้นถึงกับต้องจัดเวรยามเพื่อป้องกันซุนจื้อฆ่าตัวตายเลยทีเดียว แต่ผ่านมาหลายปีเศษนะครับจนปีคริสตศักราชที่ 1661 ฮ่องเต้ซุนจื้อเนี่ยครับที่ครองราชย์ได้18ปีถึงปีนั้นก็สวรรคตไปด้วยพระชนมายุเพียง24พรรษาเท่านั้นทว่าการสวรรคของพระองค์นั้นกลับเป็นปริศนาถูกกล่าวขานไว้หลายรูปแบบโดยอ้างว่าพระองค์นั้นเสียพระทัยจากการสูญเสียพระสนมและพระโอรสทำให้ร่างกายและจิตใจนั้นได้รับการกระทบกระเทือนอย่างหนักและสิ้นพระชนม์ด้วยโรคฝีดาษหรือไข้ทรพิษนะครับในขณะที่บันทึกของชาวบ้านนั้นกลับระบุว่าพระองค์นั้นมีความฝักใฝ่ในพระพุทธศาสนาอย่างแรงกล้า สุดท้ายเมื่อสูญเสียพระสนมอันเป็นที่รักจึงได้ออกผนวชที่วัดอู่ไถ และต่อมาพระโอรสลำดับที่3ของพระองค์ที่ประสูติกับพระมเหสีคังคือองค์ชายเฉียนเย่ที่พระชนมายุเพียง8พรรษาได้ขึ้นครองราชย์เป็นฮ่องเต้คังซีตามพินัยกรรมของซุนจื้อ เอาละครับมาเรื่องตำนานนะครับตำนานชาวบ้านนั้นแต่งว่าฮ่องเต้ซุนจื้อนั้นทรงสนใจในพระพุทธศาสนาโดยเฉพาะเมื่อได้พระสนมมาครองแล้วทั้งสองพระองค์ก็ใส่ใจในพระพุทธศาสนาอย่างมากนะครับทรงนิมนต์พระเถระนิกายฉานหรือชานนะครับหรือเรียกอย่างว่านิกายเซนนั่นเองครับ มาเทศนาแสดงธรรมอยู่บ่อยๆนอกจากนี้ยังแต่งบทกวีแสดงความศรัทธาในพระธรรมะและยังตั้งพระนามรองเฉกเช่นพระสงฆ์ดังนั้นการที่ฮ่องเต้ซุนจื้อสวรรคตด้วยวัยเพียง24ปีเท่านั้นตำนานจึงเล่าว่าพระองค์ไม่ได้สวรรคตแต่ทรงออกผนวชเป็นหลวงจีนเพราะทรงตรอมใจนั่นเองนะครับ เอาละครับจนชาวบ้านเขาเชื่อว่าได้ออกผนวชสำเร็จนะครับไปบำเพ็ญเพียรภาวนาเงียบๆอยู่ในวัดชิงเหลียง บนเขาอู่ไท่ซานนะครับ หลังจากนั้นอีกหลายปีพระราชโอรสคือฮ่องเต้คังซีนะครับได้ทราบข่าวพระบิดาไม่ได้สวรรคตแต่หนีไปเป็นหลวงจีนอยู่กลางภูเขาห่างไกล ก็ทรงพยายามจะเสด็จไปหาครั้นไปถึงเขาอู่ไทซานคนก็ลือกันว่ามิได้มาไหว้พระแต่มาตามหาพระราชบิดานะครับตำนานนั้นเล่าว่าครั้งหนึ่งฮ่องเต้คังซีได้ข่าวว่าที่ภูเขาอู่ไทซานนั้นมีภิกษุชราอยู่รูปหนึ่งปฏิบัติตนน่าเลื่อมใสจึงทรงคิดว่าบางทีอาจจะเป็นพระราชบิดาจึงทรงปลอมพระองค์เสด็จประพาสต้นเพียงลำพังไปเขาอู่ไทซานนะครับครั้นไปถึงวัดแห่งหนึ่งพบภิกษุชราห่มจีวรลุ่งลิ่งหนวดเขาลุงลังหน้าตาไม่ได้ล้างดูแล้วเหมือนพระบ้าๆจึงทรงไม่แน่ใจว่าพระราชบิดาหรือไม่จึงเสด็จกลับด้วยความผิดหวังต่อมาอีกพักใหญ่ยังทรงเสด็จไปเขาอู่ไทซานอีกนะครับก็พบหลวงจีนรูปเดิมคราวนี้นั่งสมาธิไม่พูดไม่จาจึงทรงจ้างคนหนึ่งให้พาหญิงสาวคณิกาชื่อจินหัวทรงกำชับกับนางว่าหากทำให้หลวงจีนชราลืมตาได้จะพระราชทานทอง 12,000 ตำลึง นางได้ยินข้อเสนอก็มิอาจบ่ายเบี่ยงได้ รีบขึ้นเขาอู่ไถซานแล้วใช้มารยายั่วยวนหลวงจีนชราทุกวิถีทางกระทั่งหมายจะยั่วให้นางลงเอยด้วยกันแต่ท่านก็ไม่หวั่นไหวต่อมารยาหญิง เมื่อผ่านไป2 วัน 2 คืนหลวงจีนเฒ่าออกจากฌานลืมตาเอ่ยกับนางว่าสีกาอยู่กับอาตมามา2 วัน 2 คืนแล้ว อาตมาขอมอบเงินให้แก่สีกา2อีพวงอีแปะ จินหัวเห็นไต้ซือลืมตาก็รีบลงเขามาทูลฮ่องเต้คังซีว่าภารกิจลุล่วงแล้ว ฮ่องเต้คังซีจึงทรงเปิดเผยพระองค์ทรงเครื่องอลังการพร้อมขุนนางเสด็จเขาอู่ไทซานโดยขบวนแห่กว่าจะตั้งขบวนเสด็จได้เสียเวลาเนิ่นนานกว่าจะมาถึงจุดหมาย ครั้นมาถึงก็พบว่าหลวงจีนได้จากไปเสียแล้วแต่มีสามเณรน้อยถือกระดาษมาวางไว้หน้ากระถางธูปมีข้อความเขียนไว้ว่าอาตมาเป็นหนี้จินหัวเมื่อชาติที่แล้ว2 พวงอีแปะคราวนี้ยังอยู่ด้วยกันกับนาง2 วัน 2 คืนเพราะได้ฮ่องเต้ทรงช่วยเหลือเป็นสื่อกลางอาตมาจึงเสียเวลาบำเพ็ญเพียรน้อยลงอีก500 ปี คำกล่าวนี้หมายความว่าเพราะคังซีทรงเกื้อหนุนว่าจ้างนางคณิกามายั่วยวนแต่ท่านบังคับกายวาจาใจได้มั่นคงภูมิธรรมที่ต้องใช้เวลาบำเพ็ญเพียรถึง500 ปีก็บรรลุได้ภายในเวลาเพียง2 วัน 2 คืนเท่านั้นเองเมื่อถึงคราวเสด็จกลับจากเขาอู่ไทซานคังซีนั้นไม่ได้พบพระภิกษุนับพันรูปเหมือนตอนเสด็จมาแต่พบเพียงเหรียญอีแปะวางอยู่บนใบหญ้านับร้อยนับพันต้นเท่านั้นอันหนึ่งฮ่องเต้คังซีนั้นทรงมีศรัทธาในพระพุทธศาสนาอย่างแรงกล้าเดิมนั้นชาวแมนจูก็ศรัทธาในนิกายวัชรยานเป็นทุนเดิมแต่องค์คังซียังสนใจนิกายเซนอีกด้วยนับว่าเป็นเรื่องที่น่าคิด ในกาลต่อมามีเสียงล่ำลือว่าร่างสังขารไม่เน่าเปื่อยของพระภิกษุรูปหนึ่งในวัดเทียนไถเป็นพระศพของฮ่องเต้ซุนจื่อนั่นเองแต่เรื่องนี้เป็นเพียงตำนานเล่าลือของชาวบ้านเท่านั้นไม่อาจยืนยันได้ เอาละครับมาเรื่องนิยายของกิมย้งครับในเรื่องอุ้ยเสี่ยวป้อนั้นการที่อุ้ยเสี่ยวป้อนั้นได้ข่าวจากไทเฮาตัวปลอมที่ไล่ฆ่าภรรยาของซุนจื้อว่าฮ่องเต้ซุนจื้อนั้นยังไม่เสียชีวิตแต่หลบหนีไปบวชและส่งขันทีแก่มาสอดส่องว่าใครฆ่าเมียของซุนจื้อ เมื่ออุ้ยเสี่ยวป้อรู้ความจริงอุ้ยเสี่ยวป้อจึงพาฮ่องเต้คังซีไปพบที่เขาอู่ไถซาน ถือว่ากิมย้งนี่เหมาะสมกับคำยกย่องว่าประหนึ่งเสื้อสวรรค์ไร้ตะเข็บเพราะการที่กิมย้งนั้นไม่ได้เอาเพียงประวัติศาสตร์ที่แท้จริงมาเขียนแต่งเติมเท่านั้นแต่เขาเอาเรื่องเล่าชาวบ้านนะครับมาแต่งเติมสีสันเข้าไปอีกนั่นก็คือเรื่องเล่าชาวบ้านนั้นแต่งเติมสีสันจากประวัติศาสตร์ไปรอบหนึ่งแล้วนะครับกิมย้งนั้นนำเรื่องเล่าชาวบ้านมาแต่งเติมสีสันเข้าไปอีกรอบหนึ่งนะครับ แถมยังเนียนไร้ขอบตะเข็บอีกด้วยนะครับดังนั้นกิมย้งนะครับสมควรแล้วนะครับที่จะได้ฉายาว่าประหนึ่งเสื้อสวรรค์ไร้ตะเข็บนั่นคือเขาตกแต่งเรื่องจริงที่ถูกตกแต่งเพิ่มมาแล้วเขายังตกแต่งเพิ่มขึ้นอีกได้อย่างไร้รอยตะเข็บจริงๆนะครับ โอเคครับวันนี้ก็จบแต่เพียงแค่นี้ก่อนนะครับไว้รอตอน2คราวหน้านะครับครับขอบคุณมากนะครับ